ต้องให้ทิปแล้วนะ ต้องให้ทิปแล้วนะ ต้องให้ทิปนะให้ทิปแล้วไม่ได้
หน่วยงานกู้ภัยดำน้ำตามหา ทั้งสื่อมวลชนหน่วยงานอาสา ขอบคุณผู้ว่าคุณหมอทุกคน ตำรวจทหารช่วยเต็มใจไม่บ่น ขอบคุณเมืองนอกเมืองไทยทุกคน ยิ้มทุกคนเป็นกำลังใจให้ประจำ กราบขอบคุณเจ้าแม่นางนอน ที่คอยทีมงาน ติดตามคนจาก ลูกขอพรเจ้าแม่ หนุนนำ ปู่ช่วยค้ำให้โด่งดังก้าวหน้า อีกปีหน้าไปเจ้าแม่อภัยลูกหลานด้วยนะ ลูกขอขอบคุณเจ้าแม่นางนอนร้องขอขมายกโทษด้วยที่ลูกอายนอนกินน้ำตา เจ้าวันรอ
นึกว่าเสียงในแผ่นนะเนี่ย นึกว่าเสียงเปิดแผ่น คนให้รางวัล
พี่ผมช่วยทำบุญบ้าน500กับพัสดุ500นะให้สายที่ไม่กลุ่มนะ
อ่า อ่า ครับเขียนลงในกลุ่มเราเลย เอาไม่ได้อยู่ในกลุ่มนี่หว่า
ผมบอกในกลุ่มงานแล้ว
สั่งลุยทำดอยดูดน้ำเจาะเขา ต่างก็ลุ้น น้ำตาซึมคลอเบ้า ก้าวตามเธอ ร่วมกัน โอ้ ดีใจ
ไล่สวนที่เรา
กราบ ขอบคุณเจ้าแม่นางนอน ที่คอย
อ่า
ตัง
วิงวอนอีกครั้งคน
<laughs> ได้แล้ว500
จาก ลูกขอพรเจ้าแม่หนุนนำช่วยชูค้ำให้โด่งดังก้าวหน้า สิ่งผิดพลาดไปเจ้าแม่อภัยลูกหลานด้วยนะ ลูกขอขอบคุณเจ้าแม่นางนอนร้องขอขมา ยกโทษให้ทีมหมูป่านอนกินน้ำตา 9 วันรอ ขอบารมีพระเจ้าอยู่หัว สั่งตามหาตัวไม่เจออย่าถอย อาสาสมัครช่วยเหลือเต็มร้อย ว่าใคร หมูป่าดีนะ เอามาเป็นหมู่บ้านต่อไป ระบบเสียงดีแล้วนะ เจ้าแม่นางนอน อะไรอาวรณ์หน่วยนิวช่วยเหลือ ที่จากไป ขอบคุณค่ะขอบคุณมากเลยนะคะระบบเสียงสุดยอดแล้วนะคะพอดีตื้นตันนะคะตื้นตันใจนะคะที่วันนี้เป็นวันทำบุญขึ้นบ้านใหม่ของลูกชายนะคะ ก็เท่ากับเป็นลูกชายนะคะก็ รักเคารพนับถือคุณแม่มาตลอดนะคะก็ขอแสดงดีความดีใจกับลูกนะคะก็ขอให้ลูกมีชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าขอให้ ดูแลตัวเองให้ดีเพื่อที่จะได้อยู่เป็นร่มโพล่มไทรให้คุณพ่อคุณแม่ได้พึ่งพาอาศัยคุณพ่อคุณแม่ทุกคนนะคะเมื่อแก่เฒ่ามาแล้วก็หวังพึ่งลูกนะคะ เห็นลูกยืนได้ก็ปิติดีใจตื้นตันใจนะคะไม่ว่าจะเป็นลูกสาวลูกชายนะคะไม่ว่าจะเป็นลูกสะใภ้ลูกเขยนะคะก็ขอให้มีความเจริญรุ่งเรืองกันทุกคนนะคะแล้วก็อีกอย่างวันนี้ดีใจมากๆนะคะที่ได้รับรางวัลกับพี่ชายน้อง ชาย น้องสาวและ ความอบอุ่นที่มีปิติตรงนี้ก็ตื้นตันใจนะคะต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะคนเรานั้นเวลาเราตื้นตันใจด้วยความดีด้วยความอันความรักที่บริสุทธิ์มันก็จะตื้นใจ ตื้นตันใจน้ำตามันก็จะไหลออกมาเองนะคะ มันไม่ได้มี อะไรที่จะมายิ่งใหญ่เท่ากับความอบอุ่นเท่ากับความรัก ความเข้าใจและความรักใคร่สามัคคีปรองดองกัน
คุณแม่
และกำลังใจสำคัญที่สุดค่ะ
แหล่ชีวิต คุณแม่แหล่ชีวิต คุณแม่ขออีกเพลงหนึ่งแหล่ชีวิตที่ว่า
ผ่านกล้อง